ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamtung นะครับสำหรับวันนี้นะเรามาอยู่กับเกม Valorant นะครับเออท่านผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าผมมาเล่น Valorant ทำไมเออผมพอดีผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆนะไม่ใช่คอนเทนต์แบบโชว์ยิงด้วยเพราะผมเล่นเกมนี้ไม่เก่งเลยโอเคซึ่งคอนเทนต์ของผมก็คือผมจะมาร้องเพลงให้คนในเกมนี้ฟังนะครับเออจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมกันครับเจอแล้วแต่แรกดูเชิงฝั่งเราก่อนละกันนะ Hello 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 hello
Hello hello hello.
Do you want to hear me sing a song? <laughs> อ่ะเลือกเลยเลือกเลยอ่ะนี่ Cypher Cypher Hello อ๋อ do it bro โอเคสักครู่นะผมขอคิดก่อน um which song do you want to hear me sing? <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเพลงไหนบอกเลย Up to you อ่ะอ่ะถามก่อนนะ Where are you from? Where are you from? โอ้ไทยสวัสดีครับผม <laughs> มาถึงเจอคนไทยว่ะเจ็ดเคสวัสดีครับผมอยากฟังผมร้องเพลงไหนอะ อ้าวเขาวางวอลว่ะโอ้ยโอ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่ว้าโอ้ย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 ปังนี่ไปไปแอบจ่อหน้าเขาแล้วปังปังอุ้ยแตกผมเทสเสียงก่อนนะ M A B C D E F G
ดูดูซะแล้ว Water some please.
อ่ะเดี๋ยวผมร้องเพลงทนนะ <laughs> คนไทยกันซะด้วยสองสองหนึ่งพี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโตหนวลน้องต้องน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่โอนค่าคอนโดอยู่กับพี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่นั้นลำบากนะหรือว่าน้องจะทนว้าว้ามีคนมาว้าวโดนลัดว่ะโอ้ไม่น่าโดนลัดแล้วโอ้แตกมามามาผมตายแล้วสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไม่โผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากทานในงานบวชเป็นไงเป็นไงพอได้ไหมอยากโดนช้อนแกงเหรอครับ <laughs> เอ่อ where are you from? Where are you from?
I'm here, I'm here.
อ๋อ Which song do you want to hear me?
Uh, any song will do.
อ๋อ any song, any song. Okay, okay. Um I เอ่อ Justin Bieber Yummy Yummy โอเคไหม
Okay, alright, alright, go ahead.
โอเค wait a minute, wait a minute. เฮ้ย เจอคนต่างต่างประเทศว่ะ <laughs> ผมเมื่อกี้ผมพูดไปไม่คิดเลย ผมบอกเอาเพลง Yummy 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 ของ Justin Bieber ผมพูดไปไม่คิดเลยว่ะ
Spike planted.
Please, come on, sing.
I will sing now นะ I will sing now.
Waiting. Okay, okay, okay.
Yeah, you got that yummy.
ยายายามียายายามียามี <laughs> How do you think I sing?
Ready, come here, ready, come here.
Wow, so good.
Get out of my way!
<laughs> ยังปั่น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เหมือน
Who's next?
ฮึบไปจังหวะนี้ว่าไงวะ เดี๋ยวมันต้องมา เดี๋ยวมันต้องมาเชื่อผม
ปัง อุ๊ย ปัง อุ๊ย ปัง อ่า แตก ตึงมือครับ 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 อ่า เรียบร้อย โอเค Do you listen Thai song?
I did, uh, I did. Sorry, sorry. Can you sing again?
Do you listening Thai song?
Who's next?
What?
อ่า Do you listening Thai music?
Uh, I don't.
โอเค I will sing tone to you โอเคไหม
Uh, okay, okay, okay.
โอเค in ลาวลาวทูลาวทูเอ้ยลาวทีเฮ้ย มาครับ มาครับ
จังหวะนี้ว่าไงโอ๊ยเก็บของแล้วโอ๊ยมาไงเก็บมาโอ๊ยปังปังโอ๊ยยิงไม่ทันครับ Uh, can you see Jack? อ่าแคนแคน
อ่า can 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 เฮ้ยเขาเขาขอแจ็คแป๊บ โฮมาว่ะ
That's the only Thai song.
สวัสดีครับ ผมแจ็ค
แป๊บโฮอยากจะโดน อยากโดนช้อนแกง อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานไปงานบวช <laughs> ดูเขาหัวเราะดิปอเต็กตึงเขามารับกูหนึ่งหนึ่ง
Nice, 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 nice.
อ๋อ โอ้ thank thank you very much.
Sing, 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 sing.
Uh, can you sing Reckless?
ว้าวเสร็จ
Riz, can you sing Reckless?
โอเค โอเค again นะ again นะ พี่ไม่มีหลุยวิตตอง มีแต่นี่ก่อนโต หนวลน้องต้องน้ำตาน้องบ่ต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโด ว้า ห้องอ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอห้องแล้วเจอห้องแล้วโอ้โหหาตั้งนาน ไปไปมามาเหมือนเขาจะไม่ยอมให้ผมร้องเพลงนะคนนี้
Pick agent.
อ๋ออ๋อ I forgot sorry เอ้ยต้องตัวนี้แหละเอาเลยเฟี้ยวฟ้าวอันนี้นี่ตัวโปรดผมเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปลองฟังให้เขาฟังในเกมนะ <laughs> ไปกัน Do you look anime bro?
That goes there.
<laughs> ทำเขาหน้าด้านใช่ไหมเลย
No.
This is a nice spot.
ว้าเขาตอบผมแต่ no อ่ะ ไม่เป็นไร I will sing a song now โอเค Don't say not don't say no นะ โอเคไหม
No.
<laughs> I want to sing a song. My sound is good นะ very good very good เลย <laughs> ปั่นที่ไหวโอ้ยปั่นที่ไหวแล้วโอ้ยไอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่เออสวย โอ้ยเหมือนว่ามันมันจะเหลี่ยมไปซีนะโอ้ย I will sing a song in next round นะ
Thirty seconds left.
ปัง ปัง โอ้ยกระสุนหมด ปัง โอ้ย แตก
Spike planted.
อ่า what song do you need to listening? Answer me please.
เพลงไอ้ตู่อะ
อ้าว คนไทยนี่หว่า เฮ้ย อยากได้เพลงอะไรอะอยากได้เพลงอะไรอะอยากร้อง <laughs> เงียบครับเขาเงียบอ่ะเขาเงียบอ่ะเอ่อเขาจะเงียบเกินไปละอืม แพ้ว่ะ Why do you don't answer me? เออ I sad นะ เขาไม่ตอบผมอะผมเสียใจนะ เขาไม่ยอมร้องให้ผมฟังอะถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญก็ช่วยกดกระดิ่งให้ผมด้วย ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผมเกมของผมเองแหละ มาก่อนปิดคลิป ฮึบจังหวะนี้หันเลยครับจะไม่มีอะจังหวะนี้ เอาไงอะเอาไงอะจังหวะนี้ โอ้ยตาผมก่อนละปาบอ้าว